เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้มาอัปเดตตารางหรือกำหนดวันจ่ายเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุรับสูงสุด เก้าร้อย บาทนะคะ โดยรอบแรกจะโอนจ่ายในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรอบต่อๆไปมาอัปเดตกันนะคะ ได้รับสูงสุดตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง เก้าร้อย บาทนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ นางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้แจ้งข่าวดีว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุอนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา เก้า เดือน ตั้งแต่มกราคมจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโอนจ่ายเป็นรายไตรมาสและกำหนดการจ่ายงวดแรกในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งการโอนเงินจะโอนผ่าน สอง ช่องทางนะคะ หนึ่ง บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น สอง บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์ โดยมีเงื่อนไขได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์นะคะ สำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตน สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่บมจ.ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนได้ อาทิ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ ท่านสามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้นะคะ โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นได้ทางเว็บไซต์ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือขอรับและยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ทีนี้มาดูกำหนดการโอนเงินสงเคราะห์นะคะ โดยจะแบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิดของผู้มีสิทธิ์ รอบแรกจะโอนอยู่ สาม วันนะคะ วันที่โอนเงินก็คือ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันแรกที่จะโอน สิบเอ็ด มีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า วันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะ และวันที่ สิบสาม มีนาคม สำหรับผู้ที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองพั พันห้าร้อยสอง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ วันที่ยืนยันตัวตนสำหรับ สาม กลุ่มนี้นะคะ ท่านจะต้องยืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กรณีมีบัญชีพร้อมเพย์ต้องผูกกับเลขบัตรประชาชนภายใน หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ ต้องยื่นหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น ภายใน ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ท่านก็จะได้รับการโอนเงินตามวันก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อัปเดตกำหนดการจ่ายเงินสงเคราะห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ